วันนี้พาทุกท่านมาดูเส้นทางการไปช่องสะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผมตรงนี้จุดเริ่มต้นก็คือพญากูปรีจุดเช็คอินนะครับผมมา พาขับรถมาชมวิวข้างทางสวยๆครับผมเนี่ยเส้นนี้ก็คือเป็นเส้นคมนาคมชายแดนนะครับผมระหว่างไทยกับประเทศกัมพูชาเนาะระหว่างขับไปมาไปมาเราจะเห็นรถกัมพูชาวิ่งไปมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็อาจจะเป็น รถ เอาผาดหรูๆเลยครับผมนะเส้นนี้จะเป็นเส้นทางคมนาคมก็จะมีรถ หกล้อรถบรรทุกนะครับในการที่จะนำสินค้า เข้าไปยังต่างประเทศก็มีนะครับนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเส้นของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับด่านช่องสะงำ อำเภอภูสิงห์นะนี่อันนี้จะเป็นรถตู้เอาผาดนะครับผมของพี่น้องกัมพูชาก็จะมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขึ้นมาประเทศไทยเพื่อรักษาการพยาบาลเนาะก็ที่ประเทศไทยเรามีการรักษาการพยาบาลที่ดีนะครับเนี่ยเส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมีทางที่สวยทางที่ขี้เหร่นะครับก็ วิวก็สวยนะวิวข้างทางนะครับนะฮะ ขับไปเรื่อยๆแล้วครับผมนะเราจะพาไปดูไปถึงแค่ชายแดนนะครับช่องสะงำแค่นั้นครับผมตัวนี้ผมเส้นนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองนะครับมาครั้งแรกสุดน่าจะโอ้ยหลายปีมาแล้วช่วงนั้นน่ะคือผมสามารถข้ามด่านไปยังประเทศกัมพูชาได้ก็คือเดินข้ามไปเอาแค่บัตรประชาชนแรกแต่ทุกวันนี้คือต้องแบบเอาพาสปอร์ตเนาะเนี่ยเส้นทางก็จะมีทางขี้เหร่แบบนี้เส้นปะแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะก็นี่อันนี้ก็รถตู้กัมพูชาอีกรอบหนึ่งอีกคันหนึ่งครับผมเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเส้นทางนะครับ อ่าสวยๆนะครับผมอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวามือก็จะเป็นตลาดเลยครับผมเนี่ยทางขวามือก็จะเป็นตลาดของ จุดที่นี่เลยครับผมก็จะมีการเปิดตลาดทุกวันอาทิตย์แล้วก็อีกวันหนึ่งผมจำไม่ได้นะก็พี่น้องกัมพูชาจะพากันมาซื้อของเยอะแยะมากมายก็จะมีรถโดยสารนะพาชาวกัมพูชานะมาตลาดแห่งนี้นะครับเขาจะขนของไปยังประเทศเขานะครับก็เป็นการทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยเราคึกคักแม่ค้าขายของขายดิบขายดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถกัมพูชาในเลี้ยวเข้าตลาดไปแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีกัม เนี่ยก็บางคนก็ชอบขับรถมาเล่นครับขับมาได้ครับถนนสวยๆนะครับผมนะฮะ นะ มาครับแต่ในชายแดนไม่มีอะไรกินนะก็คือส่วนใหญ่ก็จะซื้อตรงตลาดเมื่อกี้นะตัวนี้คือสำหรับคนที่จะมาเดินทางมาที่นี่ครับผมก็จะมีบ่อนคาสิโนอยู่ติดด่านเลยนะครับบางคนก็จะเดินทางมาเล่นนะครับผมเนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกัมพูชาเยอะนะครับเดินทางมายังประเทศไทยนะครับผม นะ เอา ให้กับพี่ๆพามาดูถนนนะครับดูถนนทาง คมนาคมนะครับอันนี้ก็คืออยู่ภูสิงห์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนะฮะ นี่มาดูเส้นทางนะเผื่อใครที่อยากมาเที่ยวชมนะครับผม นะฮะ นอกจากมาจุดพญากูปรีแล้วก็จะมาขับรถชมวิวตรงนี้ได้ครับผมนะเมื่อกี้เราจะเห็นรถโดยสารเนาะจะเป็นพี่น้องกัมพูชาขึ้นรถโดยสารมาครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจสกัดนะครับของทหารนะครับตรวจสกัดต่างๆนะครับผมนะ เนี่ยข้างหน้านี้ก็จะเป็นด่านนะครับด่านก็จะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับด่านก็จะอยู่ข้างหน้านะครับใครที่มาจะเข้าก็ต้องทำพาสปอร์ตนะครับผมเนาะแต่พี่น้องกัมพูชาที่เดินทางมาตลาดก็มาเยอะแยะมากมายแต่ไม่แน่ใจว่าเขาต้องทำพาสปอร์ตไหมหรือว่าเป็นหนังสือชั่วคราวไม่แน่ใจครับผมแต่เขาเขาว่ามาง่ายแต่เราไปไปยากต้องมีพาสปอร์ตเอกสารนะครับผมเนี่ยหน้าด่านก็ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นรถมากมายครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับเห็นรถ เนี่ยก็ให้รับชมแค่นี้ครับผม